เปิดเผยอายุแล้วมันก็สิเอิ้นเที่ยวแล้ว เปียนิสาบ่สูเลยเนาะ เปียนิสาเต้น save พลังงานมากเลย เต้นอยู่เต้นอยู่ในท่าเดียว เออเต้นได้เบิด
เออ เออ เออ
บัดดอก
บอกให้เต้นเต้นเต้น
เอาแล้วบัดดอกเสด็จคือบัดเดาน้ำสัตว์ดอกเสด็จจัดให้เนี่ยล่ะ ดอกเสด็จจัดให้อีเทียนึงคือมาเต้นน้ำ
แม่นผู้ใดจะไปเต้นท่านอย่าขวางให้เดียวกับร้อยเดียวไหมเนาะ
พี่น้องคะขออนุญาตฝากส่องไม่ไหมนะคะ
บอกสีสากกันเอาได้
ไปน้องกัน
เสียบ่ได้มันมา
จบงานแล้วครับ ไปพอกันอีกเที่ยวหนึ่งครับ วันที่ 25 นะครับเนาะ อยู่ที่อุทัยธานีนะครับพี่น้อง เนี่ยพอหักไม่หักก็อยู่นี่เต็มเลยครับพี่น้อง อ้าว นี่คือคำมั่นสัญญา ใคร tag team นะครับ tag team นะครับ อีหลาไทยเอกสารไปเลย อีหลาไทยเอกสารไปเลย
เรียบร้อยแล้ว
พ่อไปน้ำสัน
โอ้ยรถก็เลยสิเศร้าเพื่อนมึงดูมันโอ้ยอีกใส่แล้วพ่อกบที่ใส่
กบกำลังยางมาพุ่นเห็นแล้ว
บ่แม่นได้ลูกกับผู้สาวหลายแล้วบ่จ้าพ่อไป
พอนนท์ไปบอ ศรีสะเกษ ว้าว
โอ้ยบังกะโลปิ๊งปิ๊ง
แมนยูเมบี รักเอาคุณรถไปน้ำแม่
ยังล่ะ ยัง
โอ้งาน
จะไปซื้อให้ไหมดอกเอายิงฉุบกัน
แก้ว
เขาหาเบิดประเทศไทยอีหลีเธอ
เอาไปผู้เดียวเลยที
ไปเซเว่นไหนเขาก็ถามเพิ่นว่ามีบ่มีบ่มันบ่มีเดี๋ยวเขาซื้อให้ไหมอีหลี
พี่กับน้องญาติกันละมัน
นั่นแหละอย่าเอามาอวดเขาหลายเป็นไหน เอามาอวดเพื่อน
บ่ยอมผู้หญิงบ่ยอมผู้หญิงบ่ยอม
พ่อเอกมาไปแม่เซเว่นนี่นะ
มา อุ้ย เดี๋ยวนะครับผมเอาไฟไปนู่นให้ครับ มันจะได้สว่าง มันจะได้สว่างครับ
ขอบพระคุณค่ะ มังคโลปิง
เออ
พ่อ พ่อ พ่อไปใส่มาพ่อคือลงอีกพ่อไม่อยาก
เดี๋ยว โอเคได้แล้วครับ โอเค
ได้ยังน่ะได้แล้วโอ้ยอย่างง่วงอย่างง่วงคนดูยังไม่ง่วงเลย
หนึ่งสอง สามหนึ่งสองสาม
ไม่
ไป งานเข้าแล้วไป
พ่อมัน
เอาขึ้นได้พ่อยังได้อยู่
ก็แค่ปลายทางปากทางปากซอยเอง
ผู้ใดกีฬาเส้นเสือหายมานี้อุทัยต้องพ่อกัน อีหลีครับ
ลูกเขียนไว้แล้วเด้อเนี่ยลูกเขียนไว้แล้วนั่น
เอาเราบัดเทื่อไม่ค่อยดึงลาใครสิไม่เป็นการให้เรา
หลักฐานมีอยู่ในคลิปหมดนะครับ
เราผู้ใดในที่ไปเบิ่งลานาไม่คิดว่าเทื่อลาหัวซัก
อ่า
สิปล่อยให้ลูกหัวซักบ่ได้เด้คันหัวซักแล้วบ่ได้ร้องเพลงทั้งหลายมื้อ
แม่
พอสิขึ้นหัวลาได้บาดนี้ค่ะ
อ่า
เอาเห็นแล้ว
นั่งกระเป๋า
ทางนี้ด้วยนะครับ
นี่นี่นี่
ไปมังสโลปิ๊งปิ๊ง
นี่
แกล้งแล้วเนาะเขาแกล้งเราต้องไปตัวถ้าลูกว่าสามีไปรู้ว่า เขาแกล้งเนาะ
เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องที่ไว้สำหรับเวลาสิเดินทางกลับนะครับเนาะ ตาหักครับ